สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัววันนี้จะพาทำบรอกโคลีผัดกุ้งสดนะคะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ น่าทานมาก ผัดง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็จะได้ผัดบรอกโคลีหนึ่งจานที่มีคุณค่าทางอาหาร สูง เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกุ้งสดนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากนักวันนี้ แม่ก็ทำความสะอาดผ่าหลังนำไส้นำเส้นที่ข้างหลังออกให้เรียบร้อยนะคะ ซอสปรุงรสของเราก็จะมีน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีพริก แล้วก็กระเทียม บรอกโคลีนะคะ แล้วก็แม่ก็จะเพิ่มเห็ดหอม แครอท แล้วก็เพิ่มความหอมให้ก็คือ จะมีเห็ดหอมด้วยนะคะ ขั้นตอนเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่ก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อแม่จะลวกบรอกโคลีก่อนนะคะ การลวกบรอกโคลีนะคะ เราต้องการให้บรอกโคลีดูเขียวตลอดเวลาเราใส่น้ำมัน จะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะ ประมาณสองหยดค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดจะจัดนะคะ เราก็นำบรอกโคลีเราลงลวกเลยค่ะ เราลวกแค่ให้เขาสลบนะคะ แป๊บเดียว เดี๋ยวคุณแม่จะลวกให้ดูแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็นำขึ้น แล้วก็ลวกต่อแค่นี้ค่ะ เราต้องการ อุ๊ย โทษทีค่ะ เราต้องการให้บรอกโคลีของเราสดใหม่อยู่เสมอ สดสดนะคะ กรอบ กรอบนอกนุ่มในเราไม่ต้องลวกนานค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ลวกแครอทนะคะ เห็ดหอมเราไม่ต้องลวกค่ะ เราลวกไม่นานเลยนะคะ แล้วเราก็นำขึ้นเลย กระทะตั้งไฟเลยค่ะ เราใส่น้ำมันหมูที่เราเจียวไว้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กระทะร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราใส่กระเทียม ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราใส่กุ้งเลยค่ะ เราไม่ต้องผัดกุ้งให้สุกนะคะ เราผัดกุ้งให้เขาสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ ผักเลยค่ะ ใส่บรอกโคลี ใส่แครอท แล้วก็เห็ดหอมนะคะ ส่วนมะเขือเทศเราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็ใส่น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ ลงไปเลย เห็นไหมคะ สีสันสวยงามมาก เราก็จะได้ทานผักสดๆนะคะ เราไม่ต้องผัดนาน ขั้นตอนนี้เราใส่พริกแดงไปเลยค่ะ พริกไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่คุณแม่ว่าถ้าเราใส่พริกเขาก็จะตัด ความเลี่ยนนิดนึงค่ะ เติมน้ำประมาณ สามช้อนชาค่ะ เราไม่ใส่เยอะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ชิมรส อืม รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เราก็ใส่มะเขือเทศ ปิดไฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผัดแป๊บเดียวขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สุดท้าย เพิ่มความหอมนะคะ ด้วยน้ำมันงาค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ สักประมาณ สี่ถึงห้าหยดค่ะ เป็นอันเสร็จ อย่าลืมนะคะ ถ้าเทป ถ้าชอบเทปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูอร่อยๆนะคะ ที่ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก น่าทานมากเลยค่ะ ตักเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ จะทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งน่าทานไหมคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากที่ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้คุณแม่พาแชร์นะคะ ถ้าชอบเทปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ